โอเคครับ หมานท้องแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีทุกท่าน ยามเย็นวันนี้วันที่ 3 ตุลา เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ วันดีๆนะสำหรับผมก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง พามาดูวัวนะครับ แม่อิงฟ้านะครับ หลายท่านที่ ติดตาม ผมลงคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ลงคลิป เจ้าแม่อิงฟ้านะครับ ที่เขาส่งลูก สวยๆนะครับ ส่งลูก งามนะครับ วันนี้พามาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ในการที่ ผ่านนะครับรอบ 2 ซึ่งรอบที่2นะครับผ่าน ครบรอบวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 4 ก็ให้คุณหมอมาอัลตราซาวด์นะครับ เพราะว่า รอบแรกผ่านแล้วรอบ 2 ก็เหลืออีกวันเดียวเอง แต่ว่าอาการก็ยังปกติ ไม่มีอาการเป็นสัด แสดงถึงอาการเป็นสัด แล้วก็การกินสีผิวก็ มันเงาขึ้นนะครับ ก็เลยมั่นใจนะครับว่า น่าจะท้องนะครับ น่าจะท้องแน่นอน ก็เป็น เรื่องราวดีๆวันนี้นะครับ ก็ท้องจริงๆนะครับ คุณหมอมาอัลตราซาวด์เสร็จนะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมลง คลิป ตอนอัลตราซาวด์นะครับ ก็ เจอตัวอ่อนเรียบร้อย ท้องกับ VL Roger นะครับ น้ำเชื้อ พ่อนอก เราก็ ต้องดูแลประคบประหงมกันต่อไป นะครับ การเลี้ยงวัวความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ ผสมติดแล้วจะดีใจ นะครับ เรายังมีอีก หลายอย่างนะครับที่ เป็นด่านให้เราได้เรียนรู้นะครับ ศึกษา แล้วก็ดูแล ให้จนกว่าลูกวัว จะคลอดออกมาแล้วก็ เติบโตนะครับถึงจะประสบความสำเร็จ สร้างมูลค่าให้เรา ดังนั้นตอนนี้ก็คือต้อง ดูแลเขาในระดับหนึ่ง ผ่านการผสมติดเรียบร้อยเราก็ เนี่ยนะครับก็จะปล่อยให้กินหญ้านะครับในสวนนะครับเห็นไหมครับ เรียบๆนะครับไม่ต้องตัดหญ้านะครับพื้นที่ในสวนเรา มีเครื่องจักรกล นี่แหละวัวนี่แหละครับเล็มนะครับ เรียบเลยนะครับ มองดูแล้วสบายตานะครับไม่ต้องตัดหญ้าให้เปลืองน้ำมัน เขาก็จะเล็มหญ้านะครับให้เรา ก็ ท้องเรียบร้อยนะครับตามสูตรที่ผมลงคลิปไปนะครับก่อนหน้านี้ ว่าเขาคลอดนะครับรกติดรกค้าง เราก็ต้องทำการล้างมดลูก ก่อนนะครับก่อนผสมฉีดยาบำรุง ดูแล ความพร้อมของมดลูกให้สมบูรณ์ เพราะว่าลองแล้วนะครับไม่ได้ล้างมดลูก จัดไป1ดอกไม่ติดนะครับ ก็เลย อยากลองดูนะครับก็พอรู้อยู่ว่าถ้ารกค้างต้องล้างมดลูกนะครับ แต่ว่าอยากลองดูว่ามันจะติดไหมนะครับ ก็ไม่ติดนะครับ ก็เลยให้มาคุณหมอล้างมดลูกนะเตรียมความพร้อม หลังจากนั้นก็มีอาการเป็นสัดเราก็ ผสมนะครับสูตรของผมก็คือลูกยังอยู่ นะครับ หลังผสม1วัน2วันวันที่3ผมก็แยกลูกออกนะครับสูตรของผมนะครับเพราะว่ากระตุ้นการหดรัดตัวบีบรัดตัว ท่อนำไข่เพื่อให้อสุจิเคลื่อนตัวไปยังรังไข่ เพื่อทำการปฏิสนธินะครับอันนี้ก็เป็นสูตรเคล็ดลับของผม แล้วก็ผลก็นี่นะครับก็โอเคนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ หมอด้วยนะครับคุณหมอนะครับ ผมได้คุณหมอมือฉมังนะครับ คุณหมอเทวดานะครับ <laughs> ผมเรียกแค่ว่าหมอเทวดาแล้วกัน ครับหมอแกใจเย็นนะครับคุณหมอเอื้อนะครับที่สุรินทร์ ครับก็ ปัจจัยสำคัญเลยนะครับคุณหมอนะครับ การผสมวัวนะครับความเราจะประสบความสำเร็จก็อยู่ที่หมอเลยนะครับผมให้อันดับต้นเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่มาถ่ายทอดให้วันนี้นะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็มารอดูพัฒนาการของเขาต่อไปนะครับว่า เราจะดูแลกันยังไงต่อไปให้เขา ได้คลอดลูกมาดูผลงานนะครับกับท้อง VL นะครับโรเจอร์นะครับเดี๋ยวผมลงรูปภาพให้ดูว่าท้องกับพ่อไหนก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับสวนครูตั๊บ สวนเกษตรผสมผสานนะครับวันนี้ โลโก้ของเรา PNC นะครับฟาร์มวัวบรามัน ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ